ว่าไงอ่าว่ารอแป๊บนึง
สี่สามเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งเฮ้ย ขอโทษค่ะศูนย์แปดแปดวางหมูไว้บนรถค่ะ แล้วหาย
หมูหมูหมูกี่กิโลฮะ
แปดกิโลค่ะ
หมูอะไร หมูชิ้น
ไว้ที่รถมอไซค์
รถจักรยานยนต์
ค่ะ หน้าห้าง
ยี่ห้อ
เวฟ แล้วก็เข้าไปซื้อของในห้างแมคโครพอออกมามันไม่อยู่แล้ว แต่ว่า อ่า ที่เขาดูกล้องให้มันเขาให้เอาใบถ่ายเอกสาร
เขาให้เอาใบเบิกทางใบนี้ไปก่อน
เพื่อ เพื่อที่จะขอ แล้วก็ เราไปแมคโครเพื่อไปซื้อของชุดหนึ่งแต่พอซื้อของรอยน้ำมันยังอยู่อยู่เลยเนี่ยรอยคราบเลือดคราบน้ำมันยังอยู่อยู่เลย
อ๋อ อันนี้คือเอาวางไว้ตรงนี้
ค่ะวางไว้ตรงนี้ ก็คิดว่ามันหล่น แล้วมาดูข้างรถเฉยๆเนี่ยเพราะมันเยอะไงเราไปใส่หน้าตะกร้าก็ไม่ได้ตะกร้ามันจะหัก
อืม
ก็
ปกติแล้วก็คือเราก็ทำอย่างนี้ทุกเช้า
ก็วางไว้ตลอด
จอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ที่ห้าง เสร็จเรียบร้อยแล้วพอกลับออกมาผลปรากฏว่าหมูหายไปแปดโล คิดเป็นเงินประมาณเท่าไหร่เกิดอะไรขึ้นเมื่อเช้านี้กับเรา
ก็ไปซื้อของค่ะ ว่าจะไปขาย
อืม
แล้วพอดีไปจอดไว้หน้าห้างแล้วเข้าไปซื้อของออกมาแล้วมันหาย
อะไรที่หายไป
หมูค่ะ หมูประมาณแปดโลอ่ะ
เป็นหมูเนื้อหรือว่าหมูหมูอะไร
อ่าหมูบดกระดูกหมูมันมีหลายอย่างอะค่ะพี่รวมกันในถุง
เราร้านเราทำอะไรถึงซื้อไปหลายอย่าง
ขายอาหารตามสั่งค่ะ
เออเออหายประมาณเท่าไหร่นะ
ประมาณแปดโลนะคะ
คิดเป็นเงินเท่าไหร่
ก็ประมาณพันหนึ่ง
เราห้อยไว้ที่ไหน
วางไว้ที่รถค่ะ วางไว้ที่ อ่า วางรถหน้ารถ
หายออกมามันมีอะไรบ้างที่หายไป
ก็มีหมูถุงเดียวค่ะ ยังไม่ทันออกมาพอออกมาแล้วมันหาย
อยากฝากอะไรถึงคนร้าย
ก็ไม่อยากให้ไปทำกับคนอื่นเขาอีกเขาลงทุนมาสูงเศรษฐกิจก็ไม่ดีหาเงินก็ยากเนอะพี่มาทำแบบนี้
เห็นว่ารถข้างๆอะไรหายนะ
หากินกันง่ายกัน อ่า หมูปิ้งข้าวเหนียวค่ะ
จอดติดกันเหรอ
ขัดกันสามคัน
เหรอหมูปิ้งเขาหายไป
ค่ะหมูปิ้งข้าวเหนียวแกว่าแกซื้อมาร้อยกว่าบาทจะไปให้ลูกกิน
เออ
รู้สึกยังไงครับ พอของที่เราซื้อมาขาย
ก็เสียความรู้สึกอะพี่ของเราลงทุนเนาะเราไปเราก็ต้องไปทำไปลงทุนไปต่อทุนไปต่อยอดเนี่ยเราก็ต้องขาดทุนไปเป็นพันแล้ว ยังไม่ทันยังไม่ทันได้ลงมือขายเลย ขาดทุนแล้ว
อื
แต่มันยิ่งกว่าขายแล้วขาดทุนอีกเลย <laughs> อันนี้ขาดทุนเห็นเห็นเลยแต่ยังไม่ลง
เศรษฐกิจก็ไม่ดียังมาทำกันแบบนี้อีก
ใช่หาเงินก็ยาก
พูดถึงฝาก
กำไรก็น้อยทุกวันนี้
ฝากถึงคนที่เอาไปหน่อย
ก็ถ้ามันเอาไปก็ให้มันเอามาคืนแล้วก็อย่าให้มันไปทำกับคนอื่นอีก
อืม เพราะว่าของทำมาหา
เขาทำมาหากินเขาหาเงินมายากกว่าจะได้กำไรแต่ละบาททุกวันนี้อะไรก็แพง แก๊สก็แพง หมูก็แพงข้าวก็แพงแพงทุกอย่างขายของกำไรน้อยใช่
บางทีมันก็หากินลำบากเนาะ
หากินลำบากเลยมาทำแบบนี้อีก มันมันไม่ควรอ่ะเอาพูดง่ายๆซะหากินสุจริตซะคนอื่นเขาก็มีมือมีเท้าเหมือนคุณเขาก็หากินสุจริตคุณก็มีมือมีเท้าคุณแบวเปรียบคนอื่นนะไม่ใช่
อืม
เหตุเกิดประมาณกี่โมงนะ
ไปทำ ประมาณแปดโมงถึงเก้าโมงอะค่ะ
อืม
เอ๊ะ
ครับ
กระถางดอกไม้มึงเอามาของผู้ใดมา
ของป่าครับ
อยู่ตรงไหน
เอ่ออยู่บนโรงทานครับ
วันที่สิบหกเนี่ยผมเอาอยู่ตลาด
อยู่แมคโครครับ
เออเราทำไมถึงไปเอาของเขาเพราะอะไรเล่าให้ป๋าฟังดู
หิวหิวข้าวครับผม ไม่ไม่ได้กินข้าวครับผม
เหรอ
ครับ
เอาแล้วทีนี้ไอ้ไก่ปิ้งเอาของเขาด้วยไหม
ไก่ปิ้งไม่ได้เอาครับผม
ข้าวเหนียวไก่ปิ้งอ่ะ
ไม่ครับผม
ที่ต่อติดกันอ่ะ
ไม่ไม่ครับผมคนเดียวไข่ปิ้งไม่ได้เอาครับ
อ๋อ
ไปหาเพื่อนครับ
ไปหาเพื่อนที่ไหน
อยู่ที่แมคโครครับ
เหรอ
ครับ
แล้วเราไปเจออะไรแล้วเราทำอะไร
เจอหมูก็เลยเอาหมูมาทอดกินครับผม
แซ่บไหม
อร่อยอยู่ครับ
อร่อยอยู่ใช่ไหมเอามาเยอะไหม
ครับผม ก็หนึ่งโลครับผม
เหรอ
ครับ
เรารู้ไหมว่าทำแบบนั้นอ่ะ ผู้เสียหายเขาเดือดร้อน เอ็กรู้ไหม
ครับคราวหน้าผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ ผมไม่ไม่ไม่ได้ทำงานครับ ก็เลยหิวข้าวครับ
อืม
ผมกินข้าวกับลูกครับผู้กองเอาไปทอดกินอยู่บ้านครับก็ได้เอาไปขายครับ
อืม
ผม เอาไปทอดกินครับ
เอ็ก เอ็กอยากจะฝากบอกอะไรถึงเจ้าของหมูบ้าง
ก็ผมอยากจะขอโทษถ้าท่านจะ อ่า เอาความผิดผมผมก็จะทำยังไงแต่ผมไม่อยากโดนจับนะครับ ผม
อ๋อแล้ว
ครับผมไม่อยากเข้าเรือนจำไม่มีใครดูลูกผมครับ ผม
เอ้า เอ็กเคยติดคุกเหรอ
ลูกชิ้นปีกไก่
ไม่เคยครับผมกลัวครับผม
แต่กลัวใช่ไหม
ครับ
เอาแล้วถ้ากลัวติดคุกแล้วทำไมเราถึงไปขโมยของเขาล่ะ
หิวหิวข้าวครับ
อืม
แสดงว่าที่เรายกไปนี่เพราะเราหิวข้าว
แล้ว
ครับ
เอาไปทำกินกับใคร
กินกับลูกครับ กับหมาอยู่บ้านครับ
เมียอยู่ไหม
เมียเลิกกันครับ อยู่กับลูกครับ
อ่าอยู่กับลูกลูกกี่คน
สี่คนครับผม
ลูกสี่คน
ครับ
แล้วลูกทำงานอะไร
แต่ ลูกไม่ได้ทำงานครับ
หาเลี้ยงลูกวะ
ครับ
แต่ได้หมูไปนี่เอาไปทำอะไรกิน
ทอดครับ
แสดงว่าสิ่งของที่เราขโมยไปนี่ เราเอาไปกินทำกิน
กินครับ
ทุกอย่างที่เคสเคสที่เคสที่ผ่านมาก็เหมือนกัน
ครับผมกินอย่างเดียวครับ
แสดงว่าอยากกินเลยต้องขโมย
ครับ มันไม่มีโอกาสได้ทำงานครับ เขาไม่รับครับผม ครับ